ถึงแล้วครับ
สวัสดีครับ ถึงเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อยู่สหกรณ์ประมงก็
ครับ แล้วของก็เริ่มลงแล้วนะครับที่สหกรณ์ประมงแม่กลอง
ตอนนี้บ่ายสองสามสิบเจ็ด
บ่ายสองอะไรล่ะครับแหมมืดตึบบอกบ่ายสอง
เออ <laughs> ตีสองตีสอง
อ่าติดตลกนะเรา
ตอนนี้ก็ถ้าเราพันบรรยากาศนอกนะครับ ขออนุญาตแผนนะครับ ดูก่อนดูก่อน ตอนนี้ก็มีของนะ ขอดูสภาพทุกคนหน่อยครับ
ประมาณยี่สิบหกองศา ริมลมเย็น
ทักทายกล้องหน่อยครับพี่
ริมทะเลครับ
พี่จะแดกเนี่ยนะครับ พี่หิวใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
ดูปลาผม
ครับผม
ครับ นี่ครับ นี่ครับก็คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือเขาเริ่มลงของกันแล้ว
เย็นเย็นริมทะเล ยี่สิบแปดองศา
อืม อืม ตอนนี้ก็เตรียมตัว เตรียมตัวมาดูของกันแล้ว ก็พวกผมก็เตรียมตัวก่อนก็น้ำงน้ำเงินก่อนตอนนี้ เดี๋ยวตั้งฟุตเทจยาวๆก่อน
ต่ำๆก็คนละสี่ห้าแสนละครับ
เอาที่แผนก็คือ อยากได้ปลาหลายตัว มีปลาตาเดียว ปลาโอ
อินซี
เอ่อจระเม็ดดำ หรือที่อะไรก็ได้ที่ผมไม่เคยกินอ่ะ <laughs> กูจะซื้อ
ใช่ หาความแปลกใหม่
ปลากระพง
ผมมาซื้อของแปลกใหม่
โอ้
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 โอ
โอ้
กินกินทำไมเนี่ย
I'm boring I'm boring
อืม
กูผิดเหี้ยกูก็พูดคำว่าปลากระพง
อันนั้นอันนั้นหากินง่ายไม่เป็นไร
อืม
อันนั้นแทบทุกตลาดน่าจะมี
ก็มีงบนะครับ อันนี้งบ อันนี้งบการค้านะครับ อันนี้งบลูกน้องนะครับ
ไม่ปลากระพงเป็นทะเลอ่ะ
ใช่ปลาน้ำก่อย
เอาเอาเหรอ
ทุกตัวทะเลปลากระพงทะเลหมดเลย
มันเป็นปลาน้ำก่อยสองน้ำ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันจะอยู่ริมฝั่งทะเลแบบปากแม่น้ำที่มันเป็นน้ำเค็มดันเข้าอะ
ลงมาน้ำก่อน แล้วส่วนไหนที่มึงกินนะแม่งห่วงหรอปลาบอกนั่นแหละ
เออปลาเลี้ยงปลาเลี้ยง
เลี้ยงนั่นอ่ะ ไม่ห่วงหรอก
ถ้าจะเอาธรรมชาติต้องปลาวัง
อ่าครับตอนนี้ผมกินเสร็จแล้วเรามาคุยถึงเรื่องน้องนุ่นสาวพม่ากันนะครับ
ครับผม
<laughs> ในรายการนี้
เฮ้
เรื่องมันเริ่ม
ฆ่ากูเลย
เรื่องมันเริ่ม
กูกู กูจะคิดว่าเหี้ยกล้องอ่ะมึงกินต่อไปมึงกินต่อไป
เฮ้เรื่องเริ่มกูเลยเหรอ
เรื่องมันเริ่มเมื่อตอนผมอยู่ม หก
อืมเจอมันตะปีสอง
อ๋อ
ปีสอง มองเฮีย
เอามองควยป่ะ
เฮ้ยเติร์กไลท์เดี๋ยวป้าตบทำไง
ปิดเหรอวะเฮียทำไมบรรยากาศมันดู ไหนที่กูคิดไว้วะ
ก็ตีสองสี่สิบห้าเดี๋ยวก็เริ่มคึกคืนแหมตลาดเปิดตีสาม
อืม
คุณจะรีบไปไหนเล่า
ตลาดปิด
มันนี่มันนะหัดไปเลยก็ว่าเช็คดิเฮีย
ถามไหมล่ะ
ไม่ไม่ใช่
ถามเขาไหมล่ะเขาก็น่าจะมารอเหมือนกันนะ
มาอ่ะ
ลุงครับลุงครับวันนี้ตลาดเปิดหรือปิดครับ วันนี้ตลาดเปิดไหมครับ
ตลาด
เนี่ยครับ
ประมงเนี่ยครับอ๋อ
เปิดใช่ไหมครับลุง
เขาเขาเริ่มลงตอนตีสองสี่สิบใช่ไหมครับ
สองสี่ห้า
อ๋อตีห้าเออเป๊ะเป๊ะ
ผมเห็นผมเห็นคนมันน้อยๆครับ
ครับ
ยังยังเริ่มมาตีสามใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยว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 คนก็เต็มแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เออเออนะบอกแล้วก็ตีสองสี่สิบห้าเป๊ะ
นะครับ เราไม่รู้จักกันนะครับสวัสดีครับ
เอ้ยลุงลุงมาซื้ออะไรครับเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับ
ซื้อหมึกซื้อปลา
อ๋อ
อืม
จุดประสงค์เดียวกันซื้อหมึก
ครับผมเหมือนกันขอลุงอามานะครับผมเพิ่งมาครั้งแรกกันมาทำโครงการนักศึกษาครับ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ขอบคุณลุงอามาครับ
ขอบคุณมากครับลุง
ครับผม
ก็บอกแล้วเป๊ะ
เฮ้ย
ตีสองสี่สิบห้า
ตอนนี้ก็ตอนนี้จากที่ข้อมูลที่ได้มานะ เรามาเร็วเกินไป
ไม่เร็วก็เวลาปกติ
เวลากำลังดีก็คือตอนนี้ก็เตรียมตัวเตรียมเงินกันเลยนับงงนับเงินกันเลยนะตอนนี้
อีกห้านาทีเขาก็ลงแล้วเนี่ยกูบอกแล้วมันดูน้อยๆแต่เดี๋ยวพอเขาเริ่มของของก็เยอะแล้ว
อืม
ตอนนั้นเราก็ดูกูบอกแล้วเนี่ยตีสองสี่สิบห้าเป๊ะ
อืม อืม เดี๋ยวให้ยังไงเดี๋ยวผมจะขอฝากให้ตากล้องของผมนะครับจะทำการดูแลเรื่องการถือเพราะว่า
ได้ครับ
ตัวผมขออนุญาตซื้อก่อนนะครับเยอะเลยเนี่ย
มุมเสยกระโปรงเนี่ยผมถนัด
มุมในห้างใช่ไหมครับที่ขึ้นบันไดเลื่อน
เหี้ยอะไรเนี่ย อร่อยไหมวะ
เอ๊ะมึงเคยดูวะเนี่ยไอ้สัตว์
เออญี่ปุ่นอันนี้มันจัดฉากของจริงไม่มีใครเขาทำกันหรอกหรือว่ามีวะ
เอาเรื่องไงเอาเวนที่กูเปิดให้มึงดูวันนั้นกันอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้มิตรฐานโซเชียลอะเหรอ
อ๋อผมไม่ใช่คนแบบนั้นครับ
ไม่ใช่ ไอ้นั่นที่เราดูกันอะ
อ๋อ
ไอ้มันชื่ออะไรวะมันเรียกว่าอะไรวะเออเออจมลมไอ้พวกงับ
เพจงับ อ๋อชมสมาคมส่องไอดอล
อืมหลังไอดอลโคตรเหี้ยโคตรเหี้ยนี่จะกลายเป็น
ส่องหือ
footage ดูป่าจะเป็น footage เล่าเรื่องเหี้ยเลย
เราเรื่องจันไร
เปิดไปเงี้ยแค่อยากทำอัดฟุตไปเงี้ย
ไม่กลัวเป็นหมดอ่ะ
นะ
ถ่ายถ่ายอยู่ตื้อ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 ปิ๊บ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 
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ อยู่ได้สามชั่วโมง
ระหว่างแบตหมดกับกล้องร้อน
เออ โอ้ยอากาศดีไม่ร้อน
ไม่วัน วันนั้นมันในเนี่ย <laughs> วันนั้นแดดมันเมี่ยง
วันนั้นบ่อตะกั่วทำพิษ
อืม
วันนั้นถ่ายฟุตไม่ถึงห้านาทีปิ๊บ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 
ไอ้เหี้ยกัดจะเคลี้ยงทิ้งอยู่แล้วนะ
อืม
ร้อนแล้วร้อนอีก
เอ้ยถ่ายรูปกันดีกว่าพวกเรา
อันนี้ปลาอะไรอาหารกิ่วอ่ะอันนี้ฝรั่งตก
เอามาไว้เฮีย
เออว่าแม่งเหมือนปลาม้าเลยวะเอ้ยเออนี่ปลาที่ไหนว่าตัวแม่งฟ้า
บ้านนโปเลียน
ฮะ
นโปเลียน
นโปเลียนไม่ชื่อเท่จัง
ปลาโฟโต้ช็อป
ปานนโปเลียนจริงๆเชื่อกูดิ
อันนี้ปลาแบด
ปลาหมอคางดำอันเนี้ย
เออเชื่อเชื่อเชื่อ หมอข้างดำ
เดี๋ยว
หมอข้างดำแบด
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหี้ย
หมอข้างดำแบด
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมาพวกเรา
โอ้ยผมหนาวเป็น introvert ล้อเล่นครับ ตีสามครับ เอา
เอ้ยเหี้ยเอา
โอ้โอเค
โอ้ ตีสามนะตีสามเงี้ย
อ่าในส่งสัญญาณแล้ว
โอเค
ตลาดส่งสัญญาณแล้วนะครับ เพลงบราซิลเหรอ
เหี้ยอะไร มึงมาดูแข่งบอลนะ
ยัมมี่ยัมมี่
นี่นี่สามคนนี้มาดูแข่งบอลใช่ไหม
ลุงไปยังวะเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวลุงเริ่ม
เขาส่งสัญญาณแล้วนี่เมื่อกี้ออดมันดังแล้ว
เดี๋ยวลุงเริ่มเดี๋ยวลุงเริ่มขยับเราขยับไปนะ
เอ๊ะ
เออ
อ่า
มึงชวนลุงไปนะ
เดี๋ยวผมขอปิดกล้องตอนนี้ก่อนนะครับต้องดู footage ตอนนี้ก่อน
เซลฟี่หน่อยครับ